สวัสดีครับแฟนๆทุกคนนะครับพบกับเจ๊ดำคลำเป้าเช่นเคยนะคลำแบบเน้นๆหยิบมาวิเคราะห์แบบจัดเต็ม 1 คู่นะครับวันนี้มองไปที่ฟุตบอลยูโรปาลีกนัดชิงชนะเลิศประจำฤดูกาล 2019-2020 นะครับเดินทางมาถึงเกมสุดท้ายของถ้วยรองยุโรปแล้วนะตี 2ตรงครับทีมดังจากสเปนอย่างเซบีย่านะครับจะพบกับอินเตอร์มิลานงูใหญ่จากคาโชเซราอิตาลีนะเซบีย่ารอบรองชนะเลิศเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมา 2-1 นะครับส่วนอินเตอร์นี่ถล่มชัคตาร์โดเนตมา 5-0 คู่นี้เคยเจอกัน 1 เกมแต่เป็นเกมอุ่นเครื่องเมื่อปี 2008 นะครับแล้วก็เสมอกันไป 0-0 เพราะนั้นวันนี้น่าจะสนุกมากๆแน่ๆนะคู่นี้นะเซบีย่าวันนี้ครับเดียโก้คาร์ลอสเอวาบาเนกาลุคเดอจองเคซุสนาบาสพวกนี้น่าจะพร้อมทั้งหมดนะครับส่วนอินเตอร์มิลานครับเดียโก้โกดินตรงกลางเป็นโรเบโตกายาดีนี่และตัวรุกครับลาตาโรมาติเนสกับศูนย์หน้าร่างยักษ์ฟอร์มฮอตอย่างบิ๊กตู้ครับโรเมลูลูกากูคู่นี้ดูแล้วสูสีมากครับอินเตอร์วันนี้บังคับชนะเซบีย่าใน 90 นาทีครับแฟนๆถึงจะเฮได้ถ้าเสมอนี่ตัวชาไปครึ่งซีก ซึ่งดูแล้วสูสีมากนะจะได้มองว่าโอกาสเสมอใน 90 นาทีก็มีแต่ฟอร์มหลังของอินเตอร์ชั่วโมงนี้โหดมากๆเซบีย่าวันนั้นที่ชนะยูไนเต็ดมาก็เป็นความผิดพลาดของยูไนเต็ดด้วยนะแม้พวกเขาจะเล่นได้อย่างเหนียวแน่นแต่เกมรุกไม่ได้ดีขนาดนั้นนะซึ่งเทียบกับเกมรุกของอินเตอร์นี่คนละเรื่องเลยลูกากูกำลังมั่นใจวันนี้น่าจะมีสกอร์สำหรับเขาด้วยจะดำมองว่า1ประตูก็เพียงพอครับที่จะ คว้าแชมป์ยูโรปาลีกและพารอยยิ้มมาสู่ใบหน้าของแฟนฟุตบอลนะวันนี้มองไปที่ทัพงูใหญ่อินเตอร์มิลานครับและนี่คือเจ๊ดำคลำเป้าแบบเน้นๆยูฟ่ายูโรปาลีกนัดชิงชนะเลิศอินเตอร์มิลานฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้รวมไปถึงกลุ่มและหน้าจอแอดไปได้เลยนะวันนี้เจ๊ดำคลำเป้าลาแล้วสวัสดีครับ